บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เสนอ
สวัสดีครับ สงครามโลกครั้งที่สองนับเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สงครามครั้งนั้นสิ้นสุดลงพร้อมๆกับการจัดระเบียบโลกใหม่ ความสัมพันธ์ระหว่างแต่ละประเทศหรือกลุ่มประเทศมีการเปลี่ยนแปลงหรือฟื้นทบทวนตามสถานะของแต่ละประเทศหลังสงคราม ซึ่งไทยก็ได้ดำเนินมาตรการระหว่างประเทศด้วยวิธีต่างๆเพื่อที่จะหยัดยืนในประชาคมโลกได้อย่างมั่นคงและมีศักดิ์ศรี
สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช 2488 หลังจากนั้น 8 เดือน หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมปีที่ 3 จากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียร์คอนแวนต์ สมุดทะเบียนของโรงเรียนบันทึกไว้ว่าความประพฤติเรียบร้อยดีมาก สาเหตุที่ออกจากโรงเรียนคือย้ายไปประเทศอังกฤษ นั่นเป็นเพราะภายหลังสงครามหม่อมเจ้านักขัตมงคลทรงกลับเข้ารับราชการในกระทรวงการต่างประเทศอีกครั้ง 21 กรกฎาคม 2489 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์ได้เพียงเดือนเศษ หม่อมเจ้านักขัตมงคลทรงกราบถวายบังคมทูลลาไปดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำสำนักเซนต์เยมส์ณกรุงลอนดอน โดยทรงพาครอบครัวเดินทางไปด้วย ปฏิบัติการของคณะเสรีไทยระหว่างสงครามมีส่วนสำคัญในการทำให้ไทยไม่ตกอยู่ในฐานะผู้แพ้สงคราม เมื่อสงครามยุติ ประเทศไทยเร่งบูรณะประเทศพร้อมๆกับกอบกู้สถานะในเวทีโลก ประเทศกลุ่มผู้ชนะสงครามได้เป็นแกนนำก่อตั้งองค์การสหประชาชาติเพื่อเป็นเวทีเจรจายุติข้อพิพาทและประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ ไทยได้ดำเนินการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับนานาประเทศและเตรียมการขอเข้าเป็นสมาชิกสหประชาชาติ จากสหราชอาณาจักรหม่อมเจ้านักขัตมงคลทรงย้ายไปดำรงตำแหน่งอัครราชทูตประจำราชอาณาจักรเดนมาร์ก จากนั้นทรงย้ายอีกครั้งไปสาธารณรัฐฝรั่งเศสซึ่งเพิ่งจะฟื้นฟูและขณะนั้นกำลังยกระดับความสัมพันธ์กับไทยจากระดับอัครราชทูตเป็นระดับเอกอัครราชทูต สภาปานเสถียรบุตรชายของเลขานุการเอกประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสในขณะนั้น ได้บันทึกความทรงจำระหว่างช่วงเวลานั้นไว้ มีเนื้อความหลายตอนที่กล่าวถึงบุตรีของพระท่านเอกอัครราชทูต ขณะที่ครอบครัวของพระท่านเอกอัครราชทูตก้าวลงมาจากรถไฟ หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นผู้ที่ทุกคนสังเกตเห็นด้วยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ท่านก้าวลงมาที่ชานชาลาอย่างคล่องแคล่ว หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ในขณะนั้นกำลังศึกษาวิชาดนตรีคลาสสิกและเรามักจะได้ยินเสียงเพลงเอตูดบทเรียนของโชแปงดังมาจากชั้นบนในระหว่างที่ท่านฝึกซ้อมเป็นประจำทุกวัน
ในฐานะเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสหม่อมเจ้านักขัดมงคลกิติยากรรวมทั้งครอบครัวได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่เสมอและนั่นได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญยิ่งของชีวิตบุตรีคนใหญ่ของท่านจากเส้นทางสู่การเป็นนักเปียโนระดับอาชีพสู่อีกเส้นทางแห่งพระราชภาระอันสำคัญและต่อเนื่องยาวนานกระทั่งทุกวันนี้
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน